สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางนะครับ วิธีการแก้มือถือที่ใส่ซิมแล้วไม่ขึ้นสัญญาณกันนะครับ รุ่นที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น samsung นะครับ แต่วิธีการนี้ก็สามารถไปใช้กับรุ่นอื่นได้นะครับ มันจะประยุกต์พลิกแพลงไป ใช้ได้ในทางเดียวกันได้นะครับ มันจะขึ้นประมาณนี้ ทางที่ใส่ซิมแล้วนะครับ จะขึ้นไม่มีสัญญาณนะครับ เป็นรูปกากบาท เดี๋ยวผมให้ดูในการตั้งค่านะครับ ตัวจัดการซิม เห็นไหมครับ เบอร์ขึ้นอะไรปกตินะครับ แต่ไม่มีสัญญาณ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันนะครับ ต้องไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ ต้องลองทำดูนะครับ ใช่ว่าทำแล้วมันจะหายทุกเครื่องนะครับ บางทีมันเป็นที่ตัวเครื่องจริงๆก็มีนะครับอพอถอดออกมาปุ๊บ ผมจะใส่เป็นซิมคู่เลยนะครับ ทั้ง ais แล้วก็ True ใส่เข้าไป ถอดออกใส่ใหม่ แล้วก็ลองปิดเปิดเครื่องดูนะครับ สักรอบ มาไหม ถ้ายังไม่มานะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับปัดขึ้นมาไปที่การตั้งค่า ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ ตัวจัดการซิม คลิกไปที่ชื่อซิมของเรา แล้วก็ลองปรับตัวนี้นะครับ ให้อยู่อันแรกนี้ถูกแล้วนะครับ ถ้าของใครนะครับ ยังไม่ใช่ซิม สามจี นะครับ ก็ต้องไปทำ สามจี ก่อนนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆเขาจะรองรับ สามจี เราก็ ให้มันปรับเป็นตัวบนสุดนะถูกแล้วนะครับ เป็น L แอล ที อี นะครับ ตัวบนสุด อ๋อ อันนี้ผมลืม ถ้า ถ้า ถ้าซิมเป็น สองจี ส่วนมากมันจะไม่ขึ้นก็มีนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าใครปรับอย่างนี้แล้วยังไม่มาอีกนะครับ มันจะมีวิธีแก้อีก โดยการมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นพวก อ่า oppo vivo หรือว่า huawei ก็ให้เราลอง จับใจความหรือว่าลองจับเมนูดูนะครับ มันจะเขียนคล้ายๆกัน โอเค ต่อมา นี่ครับ มาสองสัญญาณละ มาสองซิมละ หลังจากเราปรับเป็นอัตโนมัตินะครับ ต่อมาถ้าเกิดว่าใครปรับตามแล้วมันยังไม่มาอีกนะครับ ให้ทำอย่างนี้ มาที่บัญชี บัญชีผู้ใช้และการ backup ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า reset ครับผม เราจะไม่คืนค่าโรงงานหรือว่าจะไม่ล้างเครื่องนะครับ แต่เราจะรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ตรงนี้ เมนูนี้นะครับ เมนูที่สอง ถ้าเมนูที่สามนี้ข้อมูลหายนะครับ ตัวนี้มันจะไม่เกี่ยวกันกับภาคสัญญาณครับ อันที่สาม ให้เลือกให้เราเลือกอันที่สองลองดูก่อน ปึ๊บ แล้วมันจะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ ระหว่าง ซิมหนึ่งกับซิมสองเห็นไหมครับ ถ้าซิมไหนของเรามันไม่มาให้เราลองรีเซ็ตค่าตัวนั้นดู ผมจะลองรีเซ็ตค่าซิมหนึ่งดูก่อน กดรีเซ็ต มันก็จะขึ้นว่ารีเซ็ตเครือข่ายแล้วนะครับ นะครับ มันจะไม่ล้างเครื่องนะครับ ตรงนี้ พอรีเซ็ตเครือข่ายแล้ว กดย้อนกลับมา ปรับเป็นซิมสองอีก ตั้งค่าใหม่ กดรีเซ็ตเครือข่ายอีกรอบ โอเค เขาจะเขาจะเขาก็จะขึ้นว่ารีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายแล้ว ทีนี้นะครับให้เราลองปิดเปิดเครื่องใหม่ดูว่าสัญญาณจะมาไหมนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้มันจะต้องไล่ไปทีละ step step นะครับ ใช่ว่าทำวิธีนี้แล้วมันจะได้ทุกเครื่องนะครับ ต้องลองทำดูเพราะว่าบางเครื่องลองรีเซ็ตเครือข่ายแบบนี้แล้วมันเป็นที่ตัว ภายในบอร์ดก็มีก็มีนะครับ เพราะว่าภาครับสัญญาณมันจะซับซ้อนหน่อยตัวนี้ แต่เบื้องต้นเลยเราลองแก้แบบนี้ดูก่อนนะครับ ปัดขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เดี๋ยวสัญญาณเขาก็มา เดี๋ยวผมปรับแสงลงหน่อย มาแล้วนะครับผม สัญญาณเราเริ่มมาแล้ว แต่มันยังอ่อนหน่อย เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วสอง สัญญาณก็เริ่มมาเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้ อย่าลืมเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะครับ สัญญาณมาเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ โทรออกโทรเข้าได้ปกตินะครับ